โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง สืบเสาะหาสิ่งมีชีวิตในโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนนาค้อวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ซึ่งในการจัดกิจกรรมโครงงานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตในโรงเรียนที่เป็นสัตว์และพืช โดยจำแนกสิ่งมีชีวิต พร้อมทั้งบอกลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์และพืชได้
สูงเลยน่ากินอ่ะ เห็นมะม่วง
มะนาวยืนด้วยค่ะ
ผมเห็นมดแดงครับ
นอกเหนือจากมดแดงมันมีอะไรอีกเอาสิย่างเข้าไปยังเลิกแขกเข้ามาออกมาเร็วๆมาขยับมานี่ มีอะไรบ้างที่เห็นอ่ะดู
หนูไม่เห็นอะไรเลย
ก้มดูสินั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่แหละ
ผมเห็นแมงมุมครับหนูเห็นหนูเห็นมดแดงหนูเห็นแมงหนูเห็นมดแดงค่ะ
จำไว้นะเห็นอะไรบ้าง
แมงมุมค่ะ
เห็นอะไรอีกคะ
แดงครับมดแดงค่ะหนูเห็นมดแดง
อ้าวกระจายกันออกไปหาทีนี้หาใครหาอยู่บริเวณนี้นะคะอย่าไปลึกเดี๋ยว
จากการดำเนินโครงงานในครั้งนี้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ระบุไว้ คือ นักเรียนมีทักษะในการทำงาน สามารถปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองได้ และมีความสุขในการทำกิจกรรม